สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันแล้วนะครับคันนี้สวยสภาพดีมากๆเลยครับคุ้มค่าน่าใช้ และที่สำคัญนะครับคันนี้เจ้าของเขาซ่อมบำรุง service ให้เรียบร้อยเราก็ไปใช้ได้ยาวๆเลยไม่ต้องซ่อมพร้อมใช้ เป็น Mitsubishi Lancer Cedia ครับรถปี สองพันหก เกียร์ธรรมดาไมล์เพียงแสนสี่เท่านั้นเองไมล์น้อยครับ น้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนครับน้ำมันเกียร์น้ำยาหม้อน้ำของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้หมด เครื่องดีเกียร์ดีตัวสีเงาวิ่งวับตามนี้นะครับสะท้อนก้อนเมฆครับสีเงาฉ่ำมากๆเพิ่งทำสีมาใหม่ครับสวยๆเลยใช้ได้อีกยาว ยางเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่เป็นยางเปอร์เซ็นต์ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ใช้ได้ปีสองปีสบายๆ โดยรวมแล้วพร้อมใช้เลยครับซื้อไปใช้เลยไม่ต้องซ่อมความร้อนก็ปกติครับไม่มีปัญหาขับทางไกลได้เลย เจ้าของทำมาพร้อมจบจัดทรงมาด้วยสวยๆหล่อๆ ภายในก็สวยสะอาดตามนี้ครับ สวยเลยทีเดียวครับคันนี้แม็กขอบสิบเจ็ดจัดทรงมาอย่างหล่อครับเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ขายในราคาเพียง เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองราคาสุดคุ้มราคานี้ต่อรองได้ด้วยนะครับ ใช้น้ำมันล้วนๆเครื่องสดๆเล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบเลย แอร์เย็นฉ่ำเบาะหนังสภาพดีไม่ขาดแผงประตูสวยงามไม่แตกหักไม่ชำรุด ดิสเบรกด้วยครับคันนี้กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับรีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนสวยๆคุ้มๆอีกคันหนึ่งนะครับ ท่านใดสนใจไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนได้ พิกัดดูรถอยู่ตำบลวัดแก้วครับอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี เบอร์โทรเจ้าของตามในคลิปนี้ได้เลยนะครับจะนัดดูรถนัดทดลองขับหรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันก่อนก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลย ยางอะไหล่ไม่แรงก็มีให้ครับหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักห้องเครื่องสวยเดิมสะอาด แม็กหล่อๆครับ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ